สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองสำรวจแนวคิดจากหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ชื่อ Five Types of People Who Can Ruin Your Life ของ Bill Eddy ค่ะ ค่ะ เล่มนี้เขาพูดถึงคนที่แบบรับมือยากหน่อย สร้างความขัดแย้งง่าย ที่เขาเรียกว่า High Conflict People หรือ HCP นะคะ
ครับ น่าสนใจมากครับเรื่องนี้
เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะชวนคุยให้พอเห็นภาพนะคะว่าคน 5 ประเภทที่หนังสือพูดถึงเนี่ยมีลักษณะยังไง แล้วก็เราจะป้องกันตัวเองได้ยังไงบ้าง
ครับผม
มีสถิติหนึ่งที่แบบน่าสนใจมากคือเขาบอกว่าคนกลุ่มนี้อาจจะมีถึง 10%ของประชากรเลยนะคะ
โห 10%นี่ไม่น้อยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ลองคิดดูว่า 1 ใน 10 คนรอบตัวเราอาจจะมีแนวโน้มแบบนี้มันก็ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยเนาะ
จริงครับ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ประเภทแรกที่หนังสือพูดถึงคือ นาร์ซิสซิสต์ หรือพวกหลงตัวเอง
อืม ครับ กลุ่มนี้เป็นยังไงครับ
คือคนกลุ่มนี้เขาจะหมกมุ่นกับตัวเองมากๆเลยค่ะ เหมือนตัวเองเป็นศูนย์กลาง ต้องการการยอมรับ ต้องการคำชมตลอดเวลา
ครับ
มาก
เกลี้ยวกล่อมเลย
ใช่ค่ะ สิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือการถูกมองข้าม หรือแบบการเป็นแค่คนธรรมดาธรรมดานะคะ
อืม ซึ่งมันเป็นจุดร่วมของคนที่เรียกว่า high conflict เลยนะครับ คือมักจะไม่ค่อยมองว่าตัวเองมีส่วนผิดพลาด